สวัสดีครับ วันนี้ผมมีคลิปตกปลาช่อนมาฝากครับ สถานที่ อยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่ครับดูบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศดีมากเลยครับ แต่ว่าอากาศร้อนไปหน่อย สภาพหมายน้ำตื้นประมาณ 30-40 เซนติเมตร ก็มีสาหร่ายขึ้น อุปกรณ์ที่เอามาวันนี้นะครับ ก็จะเป็นคันเบ็ดของ Daiwa รุ่น STEEZ TOPGUN เวท 10-20 ปอนด์ รอกที่ใช้ก็เป็นรอก DAIWA STEEZ Limited SV TW ใส่สาย PE 2 ครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อกบยางครับ มีหางสปรินด้วย หมายลกๆแบบนี้เวลาเรา ลากเหยื่อกลับมาผมจะ ลากช้าๆครับ เพราะว่าถ้าลากเร็วกลัวปลามันกัดไม่ทันบางทีถ้ามันกัดแล้วไม่โดนครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่กัดอีกเลย ถ้าเกิดว่าปลามันระแวงนะครับ ผมจะลากแบบเคาะเคาะหยุดหยุด ทำให้เหมือนเป็นกบที่มันกระโดดอยู่บนสาหร่ายครับ ก็สลับกับการกรอช้าๆ หมายอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนี่ มีปลาชะโดด้วยนะครับ แต่ถ้านั่งเรือจะมีโอกาสได้ตัวสูง ข้างๆน้ำมันจะตื้นหน่อย กัดแล้วครับ ถ้าลากช้าๆนะครับ มันจะกัดเน้นๆเลย กัดแล้วอยู่แบบนี้ มีโอกาสได้ตัวสูงครับ ไซส์สวยเลยครับ ปลาช่อน อ่างเก็บน้ำจระเข้มีแต่ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย เห็นเพื่อนๆนักตกปลาบางคนได้มีไซส์โลก็มีนะครับ ผมก็เคยตกได้ไซส์โลเหมือนกัน ตัวนี้น้ำหนักน่าจะประมาณสัก7 ขีด 8 ขีดได้ครับ 1 แต้มครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ